สวัสดีค่ะ วันนี้ไปตลาดนัดต้นไม้ วัดพระเงินมานะคะ ได้ชายชลมาหนึ่งกระถางค่ะ นี่ค่ะ ชายชลหนึ่งกระถาง ราคาเขาตั้งไว้อยู่ที่ 1,800 นะคะ ต้นนี้ราคา 1,800 1,800 บาท เนี่ยค่ะ เท่าฝ่ามือเนาะ เทียบให้ดู ตอนนี้ถ่ายกลางคืนนะคะ เท่าฝ่ามือ ใจร้อนค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางนะคะ จะเปลี่ยนกระถางชายชลเป็นกระถางใบนี้นะคะ ตอนแรกว่าจะทำพรุ่งนี้นะคะ แต่พอดีใจร้อนเนาะ ขอเปลี่ยนคืนนี้เลยแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จมาให้ชมนะคะ